สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยละกันนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเลยนะคะ เอาเมื่อวานนี้มาดูกันนะคะ เมื่อวานผลลาวพัฒนาของเรานะคะ แอดให้ไปที่เด่นศูนย์เด่นสองและเด่นแปดนะคะ ปกติแอดชอบศูนย์และหนึ่งเนาะแต่ใจยังไงไม่รู้ถึงไปติดที่สองและแปดนะคะสองและแปดก็เด่นนะที่ตัวประกบนะคะ คิดว่าสองและแปดจะมานะคะ ก็เลยให้ไปที่ศูนย์ สอง แปดพะนะทุกคลิปแอดจะให้ศูนย์และหนึ่งนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะในตัววิ่งรูดนะคะ อ่ะมาดูที่ชุดสามตัวตรงโต๊ดนะคะ แอดให้ไปที่ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะคะ เข้าที่ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเนาะถ้าตัดเล่นก็ได้ที่เจ็ด หนึ่งแซ่บๆเลยนะคะ ในชุดนี้นะคะ ตัดเล่นนะ แอดบอกให้ตัดเล่นสองตัวนะคะ ใครหยิบยกคู่นี้นะคะ ชุดนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ แซ่บๆเลยนะคะ นัวๆเลยนะคะ ที่เจ็ดหนึ่งนะคะ ที่เจ็ดหนึ่งในชุดล่างนะคะ ถ้าใครหยิบยกชุดนี้เนาะ นะคะ ก็ค่อนข้างจะจับยากอยู่นะสามตัวนะคะ ส่วนมากก็ เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะนานๆเข้าทีนะคะ แตกสามตัวโต๊ดบ้างนะคะ ก็นานๆทีนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนมากก็จะเข้าที่ใครที่ตัดเล่นสองตัวนะคะ ชอบที่ชุดไหนตัดเล่นสองตัวเนาะ แต่แอดไปชอบที่ตัวมันไม่มานะคะ ที่ตัวมันไม่มาตัวที่มันมาในเมืองเกิ้งอยู่ทำไมแอดไม่ชอบนะคะ ถ้าใครชอบนอกเหนือจากแอดนะคะ ได้เจ็ดหนึ่งเต็มๆนะคะ วินวินนะคะสองตัวล่างเนาะก็ยินดีด้วยนะคะวันนี้เรามาตามต่อแล้วกันเนาะเพื่อนๆค่ะตามต่อแล้วกันนะคะ ในชุดสามตัวนะคะว่า เราจะได้ตัวไหนนะคะ เราจะได้ตัวไหนไปพิจารณากันนะคะ อ่ะตัวเด่นนะคะ เด่นวันนี้แอดให้ที่เด่นสี่ เด่นเก้านะคะ ก็วิ่งรูดสี่และเก้านี่แหละได้เลยนะคะสี่และเก้าเนาะแอดว่าน่าจะมาทั้งสี่และเก้าไหมนะคะ เนาะ อ่ะชุดสามตัวนะคะก็จะเป็นสอง สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า นะคะ สี่ แปด หก สี่ แปด เจ็ดนะคะ สี่ เจ็ด ศูนย์นะคะ ก็ตัวที่ชอบอ่าตัวที่ชอบสังเกตดีๆตัวไหนที่แอดชอบมันจะไม่ค่อยมานะคะเพื่อนๆคะก็ พิจารณากันเอาเนาะ พิจารณากันเอานะคะ ตัวที่แอดชอบส่วนมากมันจะไม่มานะคะ ก็ นะคะ ดูเอาละกันชอบที่ชุดไหนนะคะ ชอบที่ชุดไหนก็ไปที่ชุดนั้นละกันแอดชอบที่ชุดนี้นะ นะคะ อันนี้ขีดเส้นใต้ให้เฉยๆนะคะ จะได้ไม่สับสนนะคะ สังเกตง่ายๆชูคู่ไหนที่แอดชอบ มันจะไม่ค่อยมานะคะ แต่งวดนี้ไม่แน่อาจจะมาก็ได้ตัวที่แอดชอบนะคะ เนาะ และก็นี่แหละสี่ แปด หกนะคะ ในสามชุดแล้วกันอะแอดเน้นให้ที่สามชุดนะคะ เน้นให้ที่สามชุดนะทำไปตัดเล่นนะคะ ตัดเล่นสองตัวนะคะ ตัดเล่นสองตัวบนล่างนะคะ สองตัวบนล่างเด้อนะคะ ใครโชคดีนะคะ ใครที่ชอบโชคดีในชุดสามตัวก็ขอให้โชคดี ใครที่ยังไม่โชคดีก็ขอให้โชคดีหยิบจับถูกชุดแล้วกันนะคะ ไปตัดเล่นสองตัวเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ ตัดเล่นก็อย่าลืมไปกลับด้วยเด้อนะคะ ไปกลับเล่นห้าประตูหกประตูเลยนะคะ หรือจะมีแปดประตูก็ใส่ทั้งแปดประตูอัดเข้าไปนะคะเพื่อนๆค่ะนะ เนาะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะหกและเก้าตัวเดียวกัน ขออนุญาตกลับหัวให้แล้วกันนะคะ เออ นะ เออเนี่ย เออเนี่ยนะคะ อ่ะ อ่ะ นะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลย ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะ หยิบจับตัวไหนก็ขอให้ได้เฮงๆปังๆนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในแนวทางต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลย อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยล่ะนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆด้วย ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ